ไปกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะกลายเป็นข่าวที่ฮือฮาทีเดียวเมื่อโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยประกาศว่าเด็กๆม.6 ที่นี่เนี่ยนะคะสอบติดแพทย์มากถึง 42 คนค่ะ ไม่ธรรมดาเลยนะคุณผู้ชมกว่าจะสอบติดแพทย์มันไม่ง่ายนะคะ
ครับ
กลายเป็นโพสต์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์เมื่อเพจห้องแนะแนวร้อยเอ็ดวิทยาลัยได้โพสต์แสดงความยินดีนะคะเป็นภาพรายชื่อที่เด็กนักเรียนชั้นม.6 สอบผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อมหาวิทยาลัยในคณะแพทยศาสตร์ในปีนี้ได้สูงถึง 42 คนนะคะแบ่งเป็นคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัย 1 คนและคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น 41 คนค่ะหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมจำนวนมากนะคะเพราะนี่เป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้ทั้งโรงเรียนและผู้ปกครองหลายคนเข้ามายินดีกับเด็กๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้จบมาจะได้เป็นหมอได้ช่วยรักษาคนป่วยคนไข้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะและล่าสุดทีมข่าวของเราสอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะคุณบุญภพจันทมัตตุการนะคะบอกว่า คืออย่าหาว่างั้นงี้เลยนะผมไม่แปลกใจอ่ะที่ได้มากขนาดนี้เพราะถ้าย้อนไปดูปีที่ผ่านๆมานักเรียนของเราสอบติดแพทย์ปีหนึ่งมากกว่า50คนและเป็นแบบนี้มากว่า10ปีติดต่อกันแล้ว
ครับผม
และบอกเลยนะว่าปีนี้จะไม่ใช่แค่42คนน่าจะมากกว่า60คนด้วยซ้ำเพราะขณะนี้เพิ่งมีการประกาศผลเพียงแค่2รอบเท่านั้นจะประกาศรอบ3และรู้ผลจริงๆอ่ะวันที่16พฤษภาคมส่วนตัวจึงเชื่อว่าเดี๋ยวมีมากกว่านี้อีกและทั้งหมดนี้เกิดจาก4ส่วนผนวกกันตัวนักเรียนผู้ปกครองครูผู้สอนและนโยบายของโรงเรียนทุกส่วนเนี่ยต้องก้าวไปด้วยกันเพื่อไปสู่ผลสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่นี่เขามีหลักการค่ะนวัตกรรมหัวโขกฝา
เดี๋ยวนะฮะหัวโขกฝาคืออะไรฮะ
ไม่ใช่เอาหัวโขกกำแพงนะคะแต่มันเป็นคอนเซปต์มันเป็นแนวหลักสูตรในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายอ่ะเขาจะมีการเรียนการสอนที่เข้มข้นมากขึ้นเพิ่มชั่วโมงเรียนลดเวลาชั่วโมงที่ไม่จำเป็นและมีการประเมินผลเป็นรายบุคคลตามความต้องการของเด็กๆด้วยนะคะ
อ๋อนี่ ครับ จริงๆการนำเสนอข่าวแบบนี้เราก็ต้องชื่นชมแต่มุมหนึ่งคนที่อยู่ในแวดวงการศึกษาปัจจุบันก็บอกว่าจริงๆก็พูดกันตรงฮะว่าพวกเราสื่อมวลชนเนี่ยแหละบอกว่าการนำเสนอของพวกเราเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจระบบของการเข้ามหาวิทยาลัยในปัจจุบันเพราะปัจจุบันเช่นสมมติคุณนุ่นอาจจะสอบเข้าคณะแล้วได้หลายมหาวิทยาลัยเพราะการสอบปัจจุบันมันไม่ใช่แบบ Entrance O-NET A-NET เหมือนที่เคยเป็นมาในอดีตและ
มันมีหลายรอบมันเลือกได้หลายตอน
มันมีหลายรอบ และมันทำให้เรานักเรียนมีโอกาสเลือกได้มากกว่าหนึ่ง
ค่ะ
มันก็เลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าข่าวแบบเนี้ยมันอาจจะไม่น่าตื่นเต้นเลยหรือเปล่าในมุมของนักการศึกษาหรือว่าคนที่ติดตามข่าวในเรื่องของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปัจจุบันนะครับ